เอ่อวันนี้มา จูนเพิ่มนะครับ เอ่อ Nissan Frontier มาจูนบน dyno วางเครื่อง common rail d-max ตัวนี้เป็น short block ตัวท่อนท่อนล่าง สามพัน แต่เป็นกล่องเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับ เอ่อเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวัดแรงม้าได้เท่าไหร่ เนี่ยครับยังไม่ได้กดวัดนะครับ ไม่ไม่ไม่แข็งนะครับไม่ตรง ควันขโมงชงเฉงครับผม เดี๋ยวมาดูว่าแรงม้าได้เท่าไหร่ นะฮะนี่คัน Nissan Frontier เครื่อง d-max นะฮะ สามร้อยเก้าสิบม้านะครับ torque แปดร้อยหกสิบสามโอเคนะครับ
ยอด
เป็นไงฮะเฮีย
สุดยอด
พอใจยังครับ
พอใจมาก
โอเคเดี๋ยวรอดู step
ไม่นึกเลยว่าไส้เดิมได้ขนาดนี้
โอเคเดี๋ยวลอง up step เดี๋ยวอีกกัน
ครับฝากน้องฝากฝีมือผลงานน้องผมด้วยครับ
เดี๋ยว จัดไปครับพี่